วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ
สวัสดีค่ะพี่ตูน
<laughs> สวัสดีค่ะ มาพบกับนิวและบ้านสบู่ช่อผกานะคะ วันนี้นะคะเป็นวันอาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวนิวจะพาเพื่อนๆไปทำเล็บนะคะ แถวแถวย่านถนนถ้วยแก้วกันนะคะ เชียงใหม่นั่นเอง เป็นร้านประจำที่มาบ่อยๆนะคะ ไปทำเล็บกันมาถึงร้านละ เราจอดรถแล้ว เดี๋ยวก็เข้าไปกันเลยเนาะว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้นิวเลือกได้แล้วนะคะ นี่ เลือกไม่ถูกเอา5สีเลย อ๋อ ของหนูทำสีเจลเฉยๆค่ะ ใช่ เป็นเท่าไหร่คะ ใช่ค่ะ อ๋อ มีลด 10% ด้วยนะคะ โอเคเลย เป็น5สีนี้เลย
จะนอนแล้วเหรอ
ยัง
ง่วงเหรอ จริงเหรอ
นี่เสร็จแล้วนะคะ สวยงาม เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรทานกันนะคะเพราะวันนี้ยังไม่ได้ทานข้าวเลยตั้งแต่เช้า ตอนนี้4 โมง ไปกัน
ไปที่ไหน
โรบินสันเชียงใหม่นะคะ
โอเค
ตอนนี้ถึงโรบินสันแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็จอดรถ หาที่จอดรถยากมาก หิว
จอดแล้วก็มีที่จอด
คนก็ออกกัน ค่ะ เดี๋ยวไปหาอะไรทานอร่อยๆกันใช่ไหมครับ นี่มาแล้วนะคะ เต็มโต๊ะ ขออนุญาตเสิร์ฟค่ะ ขอบคุณค่ะ ว้าว อิ่มมากเลยนะคะ เดี๋ยวต้องไปออกกำลังกายสัก 5 วัน อ่ะยัง
อะละ
ตอนนี้นิวมาเที่ยวที่ งาน Baby and Kids เขากำลังจะเก็บของกลับแล้ว เก็บจริงอะไรจริง มีคาซีด้วยไม่ใช่
เขาปิดกันหมดแล้ว
มีแต่ของเบบี นี่คือวันสุดท้ายแล้วเหรอ เจอจักรยานแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเผื่อจะเลือกซื้อให้พี่ตูน เขากลับกันหมดแล้วนะคะ เรามาสายเกิน มัวแต่ไปกินข้าว เราเจอผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกสำหรับเด็กๆแล้วนะคะ ต้องมีตรา
สวัสดีครับ ตัว wash ก็คือได้
เขาน่ารักมากเนาะ
ตอนนี้ครับก็คือจะของเรียน USA
ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรมาก
ไม่ได้ใส่กลิ่นอะไรเลยเพราะว่าตัวเนี้ยเป็นแบรนด์ที่ได้
กลิ่นธรรมชาติมาก
USDA Certified ทั้งทำตอนทำ
เพราะว่าออร์แกนิกจริงๆแบบหายากมากนะคะ
พยายามตั้งใจแบรนด์เขาตั้งใจทำนะมีคนแอดดมกลิ่น
ขอบคุณมาก
ยินดีครับยินดีครับขอบคุณครับก็คืออันนี้ให้อยู่แล้วนะครับไม่แต่คือปรับให้คุณแม่ที่มีอาการแพ้ท้องก็ยังใช้ได้เพราะว่า
อ๋อค่ะ เดี๋ยวเราไปอ่าน เองก็เข้าไปดูได้นะคะ
ขอบคุณนะครับเจอกันครับ
เมื่อกี้ก็ได้เก็บภาพบูธเป็นผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกนะคะ ที่เป็นครีมทาผิวครีมอาบน้ำสำหรับเด็กๆแบบออร์แกนิกด้วยนะคะ ตอนนี้ขอจัดการกับเจ้าตัวเล็กก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พี่ตูนบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย อะไรนะ
อ่ะไปเลโก้ไป
ไปเลโต่อ